2990 นะครับ เล่มนี้ผมยืมมารีวิวจาก Mr. Big Boss นะครับ แล้วก็มีดเล่มนี้ผลิตในประเทศไทยโดยช่างทอมนะครับ น่าจะเป็น ชื่อแบรนด์คือ Dragon Knife หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับ ชื่อรุ่นคือ Cindy นะครับ ก็เป็นมีด EDC กึ่งกึ่ง Tactical กึ่งกึ่ง Chef Knife นะครับ จากดีไซน์ที่ผมดูนะ ผมไม่แน่ใจว่าจริงๆ ช่างเขาทำออกมาเป็น genre หรือว่าเป็น category อะไรนะครับ เป็นมีดแบบประเภทไหน แต่เอาเป็นว่าผมพิจารณาตามดีไซน์แล้วกัน แล้วก็อธิบายไปตามนี้อาจจะผิด อาจจะไม่ใช่เลย หรืออาจจะถูกบางส่วน หรืออาจจะถูกหมดเลยก็ไม่รู้นะครับ แต่มาดูกัน ตัวนี้ก็จะมาในปลอกฝักซองนะครับ ที่เก็บเป็นแบบพลาสติก thermal ที่เรียกว่า Kydex นะครับ เป็นสีดำแล้วก็เจาะ eyelet ตาไก่ไว้นะครับ เพื่อความคล่องตัวในการพกอย่างเช่นการจะย้ายตัวฮาร์ดแวร์ตรงนี้ มาตรงนี้ตีลังกาแบบนี้ หรือว่าจะย้ายมาฝั่งนี้นะครับก็ทำได้หมดเลย แล้วก็สามารถจะร้อยเชือกหรือว่า modify ซองต่างๆ ได้ โดยซองเขาจะใช้เป็นแบบแพนเค้กคือใช้ Kydex 2ชิ้น ซ้ายขวามาประกบกันนะครับหนีบก็ทำให้ป้องกันคมมีดหรือว่าปลายมีดทะลุออกมาจากซองได้นะครับ ผิวก็จะสากๆแบบนี้ วิธีดึงมีดออกจากซองและ retention คือ มีเสียงนิดหน่อยนะครับ เหมือนตั้งใจทำมาเป็น tactical อะเนาะแล้วก็จับแล้วดึงออกมาแบบนี้ แต่ก่อนอื่นเรามาดูกันที่น้ำหนักของมีดทั้งเล่มก่อนแล้วกันนะครับ ผมจะลอง tare นะครับ น้ำหนัก ทั้งหมดเลยอ่ะเรามาดูกัน <coughs> ลมพัดแรงจังเลย โอเค 00 นะครับ กรัมนะ หน่วยเป็นกรัม ชั่งทั้งหมดเลย ซองพร้อมมีด 267 กรัมนะครับ 267 ถ้าซองอย่างเดียว 74 กรัม แล้วก็มีดอย่างเดียวนะครับ มีดมีน้ำหนักประมาณหนึ่งเลยนะ 193 กรัมนะครับ 193 จัดเป็นมีด EDC ที่มีน้ำหนักพอสมควรนะครับ แต่เป็น EDC ที่ออกแบบมาใช้งานน่าจะค่อนข้างเฉพาะทางนะครับ ส่วน retention ในการเก็บก็คือมันจะมีตัวล็อกตรงนี้นะครับ ดันเข้าไปก็จะมีเสียงโยกๆนิดนึง แต่ตั้งใจทำออกมาน่าจะให้ชักเร็วด้วยนะ จับอย่างเงี้ย แล้วดันตัว retention แล้วก็ดึงมีดออกนะครับ เรามาดูกันที่ดีไซน์ของมีดเล่มนี้กันเลย overall ของมีดเล่มนี้นะครับ มาวัดกันดูเลยนะครับผม หัวท้ายนะครับอยู่ที่ประมาณ 8 นิ้ว นะ8.2 8.1 นิ้ว ไม่ถึง 8.2 8.1 หรือ 20.4 เซนติเมตรนะครับ ด้ามอย่างเดียวอยู่ที่ 4 นิ้วหรือ 10 เซนติเมตรโดยประมาณนะครับ แล้วก็ใบ ตั้งแต่กาดตรงนี้นะครับ ส่วนที่ยาวที่สุด 4 นิ้วเหมือนกันนะครับ เกือบจะ 4 นิ้ว 3.9 นิ้วเนาะประมาณ 10 เซนติเมตรก็ตีซะว่า 4 นิ้วแล้วกันหมัดขึ้นนะครับ ตัวมีดเนี่ยมาในลักษณะเป็นมีดพับไม่ได้นะ มีดใบตาย คนไทยชอบเรียกแบบนั้นเนาะ แล้วก็ฝรั่งหรือว่าต่างชาติเขาจะเรียกโดยสากลว่า Fixblade ก็คือใบอยู่กับที่นะพับไม่ได้ โดยเจ้าตัวนี้จะเป็นลักษณะคือ full tang นะครับ ก็คือใบที่เป็นโลหะกับด้ามแกนข้างในจะเป็นชิ้นเดียวกันทั้งหมดเลยนะครับ รันมาแบบนี้ทำให้มีดมีความแข็งแรงสูงนะครับ สูงกว่ามีดพับ สูงกว่ามีดใบแบบ half tang หรือว่าเป็น hidden tang บางแบบนะครับ แล้วก็ตัวของใบเนี่ยมีความหนาเท่าที่ดูน่าจะประมาณเกือบจะ 5 มิล 4.8 ถึง 5 มิลเลยค่อนข้างหนาเลยนะครับ ทรงใบตัวนี้น่าจะเป็นทรง sheep foot นะครับ ซึ่งมีลักษณะสันด้านหลังสูงขึ้นนะครับกว่าบริเวณด้าม โดยเราสังเกตดูว่าจะเป็นส่วนที่สูง 1 สูง 2 นะครับ คล้ายๆกับเป็นภูเขาลูกที่ 1 ยอดแล้วแอ่นลงมาแล้วลูกที่ 2 แบบนี้ ซึ่งก็เป็นดีไซน์ของช่างนะครับ ที่เขาดีไซน์ออกมาให้ดูมีความกลมกลืนสอดคล้องกันของสันมีดและด้ามมีด ส่วนด้านบนสันจะมี jimping นะครับ JIMPING jimping คือลายกันลื่นนั่นเอง เป็นลายที่เซาะร่องไว้เพื่อประคองมีดที่สันในกรณีที่ใช้งานออกแรงกดหรือว่า control การขยับมีดนะครับ นิ้วก็จะไม่ได้ไม่ถลำออกด้านข้าง แล้วก็ไม่ลื่นออกไปข้างหน้า jimping ทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะกว้างนะครับ และก็ค่อนข้างคมนะ ถ้าลองรูปดูก็สะดุดมือประมาณหนึ่งนะครับ จริงๆ ปาดคมออกอีกก็ได้นะครับ ตรงคมตรงนี้ลบด้านข้างหรือว่าไป wash หรือว่าไป sanding นะครับ ขัดกระดาษทรายเองก็ได้นะ ส่วนตัวผมว่ามันก็คมประมาณหนึ่งนะ แต่ค่อนข้างคมไปสำหรับมือเปล่า ใส่ถุงมือนี้น่าจะชอบอยู่ แล้วก็บริเวณปลายนะครับ จะมีการกระดกขึ้นแล้วก็เว้าอีก แล้วก็ลงแบบนี้นะครับ ส่วนปลายก็จะอยู่ต่ำกว่า ส่วนสันค่อนข้างมากเลย แล้วต่ำกว่าส่วนกึ่งกลางของใบค่อนข้างมากด้วย โดยปลายใบเนี่ยจะออกแบบมาให้เจาะทะลวงนะครับ ด้วยการกด หรือจะเป็นการ draw cut นะครับ ตัดลากแบบนี้จะเป็นการ push หรือว่า slide cut นะครับ แบบนี้ก็ได้ด้วย แล้วก็หน้าตาดูจะเป็นมีดครัวมากกว่าจะเป็นมีดใช้งาน EDC ทั่วๆไปนะครับ แต่ก็จะกระเดียดไปทางมีด Tactical ได้ด้วยเนาะ ส่วนของการเจียใบหรือว่า grounding นะครับ จะทำเป็นแบบ Hollow grind ค่อนข้างสูง โดยผิวเขาจะมีโชว์ hairline หรือว่าเป็นซาตินไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็บริเวณข้างผิวส่วนอื่นที่ไม่ใช่ส่วน grind เนี่ย เขาจะใช้น่าจะเป็น stone blast sand blast หรือว่าอะไรสักอย่างนะครับ เป็นผิวเหมือนผิวตะไบนะครับ ด้านด้านลดแสงสะท้อนประมาณหนึ่งนะครับ ก็จะมีcontrast 2ส่วนที่ต่างกันชัดเจนทั้ง 2 ฝั่งเลย แล้วบริเวณข้างใบตรงนี้จะมี mark นะครับของดีไซเนอร์เป็นรูปหัวมังกรมั้งนะครับ ก็เลยเป็นที่มาของแบรนด์น่าจะ Dragon Knife นะครับ ส่วนคมก็เป็น fine หรือว่าเป็น plain ก็คือเรียบนะครับ ไม่มีหยักไม่มีอะไรทั้งนั้น Hollow grind เองก็จะมีจุดเด่นนะครับ ก็คือ บริเวณคมยอด Apex ตรงนี้กับตรงขอบตรงนี้นะครับ จะมีความบางเฉียบเลยทำให้สไลด์ได้สะดวกตัดผ่านได้ดีนะครับ คมเฉียบเลย แล้วก็การ resharp ก็ทำได้รวดเร็วสะดวกด้วย แต่ความแข็งแรงของคมก็จะสู้พวก saber หรือว่าพวก Scandi grind ไม่ได้นะครับ หมายถึงข้างใบนะ ไม่ได้หมายถึงตรงยอดคม ส่วนด้านขวาของข้างใบหรือแก้มใบจะบอกว่าเป็น number 02 นะครับ ก็คือเป็นเล่มที่ 2 โดยทั้งหมดเนี่ย ทำออกมาไม่เยอะนะครับซินดี้เนี่ย น่าจะทำออกมา ผมคิดว่าน่าจะหลักไม่กี่สิบเล่มนะครับ แล้วชื่อรุ่นก็ Cindy Cindy พร้อมกับ mark เป็นหัวสุนัขนะครับ น่าจะเป็น French Bulldog หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ แล้วก็จะระบุรหัสโลหะว่าเป็น N695 Steel นะครับ N695 ผลิตโดยบริษัท Böhler นะครับในออสเตรียนะครับ แล้วก็ เป็น Stainless Steel Grade นะครับที่ทนการกัดกร่อนได้ดี ทนการเสียดสีได้ดี มีความเหนียวความแข็งเหมาะสมนะครับ น่าจะเป็น powder steel ด้วยหรือเปล่านะครับ ก็คือเป็นใช้ผงโลหะหลอมขึ้นมานะครับทำให้คุณสมบัติในการต้านทานการกัดกร่อนเสียดสีทำได้ดีไปพร้อมๆกันนะครับ แล้วก็มีความแข็งความเหนียวที่ ดีในระดับที่น่าพอใจด้วยนะครับ ส่วนของด้ามจะออกแบบมาเป็นด้ามที่มีกาดตรงนี้นะครับ ด้านหน้า แล้วก็ตรงนี้จะมีเป็นร่องเป็น dent นะครับ ไม่ได้เป็นชอยอะไรเพราะมันเล็กนะครับ แต่ว่าเป็นการดีไซน์ว่าเขาจะรับคมตั้งแต่ตรงนี้ไม่รับคมชิดตรงนี้นะครับ จนเกินไป ส่วนการจับถือก็ถือว่าทำได้ถนัดพอสมควรนะครับ โดยส่วนที่โค้งของ hump ตรงนี้ hump คือโหนกตรงนี้นะครับ จะอยู่ในบริเวณอุ้งมือตรงนี้พอดีเวลาจับเวลากำนะครับ แล้วก็ส่วนวัสดุด้ามที่ประกบเข้าไปนะครับ เรียกว่าสเกลหรือ slab เนี่ยเป็นวัสดุ G10 นะครับ แล้วก็ช่างเขาทำมาเป็นแบบ smooth G10 ด้วยก็คือใช้วัสดุที่เป็นใยสังเคราะห์อัดกับสารเคมีแน่นๆนะครับ ภายใต้แรงดันแล้วก็นำมาขึ้นรูปนะครับ ขัดด้วยเครื่องกระดาษทรายจนมันสนิทเนียนไปกับมีดแต่ละเล่มกับโลหะของด้ามเลย แล้วก็ผิวด้านข้างตรงนี้ช่างเขาก็จะใช้กระดาษทรายหรือว่าเครื่องสายพานเนี่ยขัดถูออกอีกให้มันเกิดความ smooth ขึ้นนะครับ ก็จะมีหลุมๆเลยอยู่ไม่เยอะแล้วนะครับ เรียบๆแบบนี้ ก็ทำให้มันดูแบบ rustic ดี ดูแบบเก่าๆ ดูแบบเดือนเทือนดิบๆดีนะครับ ทั้งสองฝั่งเลย แล้วก็จะใช้วิธียึดคือใช้ Allen key หรือหกเหลี่ยม hex นะครับ ยึดไว้ฝั่งละ 2 จุด ส่วนท้ายก็จะมีรู lanyard ตรงนี้ด้วยนะครับ เจาะทะลุ 2 ฝั่ง แล้วก็ท้ายมีดก็จะปิดทึบแบบนี้เลยนะครับ การจับถือทั้งแบบ forward grip นะครับต่างๆ ท่าทางต่างๆ ก็จับได้สะดวกดีนะครับวางแบบนี้ การจับ reverse ก็ทำได้ดีด้วยเพราะว่าส่วนโค้งนี่ก็จะอยู่ในอุ้งมือเวลากำแล้วการใช้นิ้วโป้งวางพักในกรณีที่ต้องออกแรงแบบกระทุ้งกระแทกหรือกดอย่างนี้ก็ทำได้ด้วยเพราะว่าส่วนของปลายเนี่ยจะมีการออกแบบให้มันเอียงขึ้นข้างบนนะวางแบบนี้หรือว่าเอานิ้วโป้งเกาะเกี่ยวด้านบนอย่างนี้ ป้องกันมือถลำไปด้านหน้าได้นะครับ โดยรวมแล้วถือว่าเป็นมีดที่น้ำหนักค่อนข้าง พอสมควรนะครับ ไม่ได้หนักมาก แต่ก็ไม่ใช่มีดที่เบานะ เพราะว่าด้ามเขาก็หนาอยู่นะ แล้วก็โครงสร้างมีดก็ค่อนข้างมีความถึกนะครับ ทั้งส่วนบริเวณสันใบแล้วก็ความกว้างของใบก็ค่อนข้างเยอะ โดยทั่วไปแล้วน่าจะออกแบบมาเป็นมีด EDC ที่ออกไปในทาง utility แบบเป็นกึ่งๆมีดครัว หรือจะเป็นมีดใช้งานเป็น combat tactical ก็ได้ด้วยนะครับ ก็ต้องลองดูว่าจริงๆแล้วคือ ความตั้งใจของช่างเขาออกแบบมาใช้งานยังไง ผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน แต่ว่าพิจารณาตามลักษณะของดีไซน์นะครับ ตามความรู้ข้อมูลที่มีอยู่ของผมเองนะครับ ก็เลยไม่ทราบว่าจริงๆแล้วต้องการช่างเขาต้องการจะสร้างออกมาเพื่อใช้งานแบบลักษณะครัวหรือเปล่านะครับ ส่วนหนึ่งที่ผมอยากจะ mention นะครับ จะคอมเมนต์สักหน่อยหนึ่งก็คือเรื่องของสเกลด้ามนะครับ ซึ่งจริงๆงานทำออกมาได้ดีแล้วนะครับ ทั้งทรวดทรงทั้งขนาดมิติความยาวแล้วก็ลักษณะมุมเหลี่ยม แต่ส่วนที่ผมอยากจะ แนะนำไปอีกนิดนึง ถ้าเกิดแบบทำตรงนี้เพิ่มขึ้นมามีดน่าจะจับได้ดีขึ้นกว่านี้ เพราะว่าถ้าลองออกแรงกดบีบเนี่ยจะรู้สึกว่าส่วนเหลี่ยมของด้าม G10 ตรงนี้มันจะจิกเข้าไปในมือนะครับ ถ้าใช้งานเป็นนานๆอาจจะเกิด hot spot แล้วร้อนได้ ก็เลยคิดว่าถ้ามีการทำ melt down นะครับ ก็คือปาดเหลี่ยมออกให้มันมนเลยนะครับ ด้านนี้มนอีกนะครับ หรือว่ามนแค่บางส่วน โดยเฉพาะด้านบนเนี่ย ผมคิดว่าน่าจะทำออกมาได้ น่าประทับใจมากขึ้นกว่าเดิม จากที่มันก็ออกแบบได้ดีอยู่แล้วนะครับ ซึ่งก็เป็นส่วนที่เพิ่มเติมขึ้นมาแล้วกันนะครับ ในรุ่นต่อไปหรือว่าในล็อตต่อไปถ้าผลิต คิดว่าอาจจะเห็นการเปลี่ยนแปลง หรือว่าอาจจะมีการเซาะร่องแบบอื่นนะ แต่หลักๆแล้วผมรู้สึกว่าด้ามมันค่อนข้างหนา โดยส่วนตัวคิดว่าดีไซเนอร์ต้องการออกแบบมาให้มันเหลี่ยมเพื่อออกแรงบิดแล้วพลิกแล้วมีดมันจะไม่หมุนในมือนะครับ แต่ก็จริงๆด้านบนถ้าปาดออกอีกได้ หรือว่าด้านล่างตรงนี้ลบมุมให้มันมน melt down ผมว่าน่าจะ รู้สึกดีขึ้นแล้วก็ต่างออกไปจากเล่มนี้เยอะ แล้วน้ำหนักก็ลดลงด้วยนะครับ นี่ก็เป็นข้อมูล mention จากผมนะครับ ในมีดของ Dragon Knife นะครับน่าจะเป็นช่างทอมมั้งนะครับผม Cindy นะครับ ก็ถ้าพี่ๆสนใจ หรือว่าอยากจะทราบรายละเอียดก็ลอง add เข้าไป หรือว่าทักเข้าไปในลิงก์ที่ผมให้ไว้ข้างใต้ ไปคุยกับช่างเองได้เลยนะครับ 2,990 จริงๆอาจจะ 3,000 กว่านะ แต่ถ้าเป็นราคาแบบเหมือนราคา pre-order ราคาจองนะครับ ช่างเขาก็ อาจจะมีส่วนลดหรือว่าอาจจะมีการคุยกันเรื่องการปรับปรุงปรับแบบบางอย่างนะครับ ตามนี้เลย ขอบคุณมากนะครับ ทุกคนที่ติดตามชม แล้วเจอกันใหม่ episode หน้า ขอบคุณพี่เจ้าของมีด ดีไซเนอร์ผู้ผลิตมีด แล้วก็พี่ๆทุกคนที่เข้ามาติดตาม แล้วเจอกันครับ ขอบคุณครับ HEBI RAIDEN out.